บางทีก็ต้องเจือด้วยทุกข์ แต่พอบรรลุพระนิพพาน นะสภาวะธรรมที่เรียกว่าพระนิพพานเป็นสุขโดยส่วนเดียว แต่ว่ามันไม่ใช่สุขอย่างสุขเวทนานะ ไม่ใช่ว่า พอได้พระนิพพานแล้วแหมมีแต่ความรื่นเริงใจสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ความรื่นเริงใจสบายใจมันเป็นเวทนาเป็นขันธ์ แต่ถ้าพระนิพพาน เป็นธรรมที่พ้นจากขันธ์ เขาเรียกว่าขันธวิมุตติ ขันธวิมุตติเนี่ยพระเอาไปขยายต่อเป็นขันธ์วิเศษเป็นขันธ์ ชั้นเยี่ยมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ขันธ์อย่างพวกเราว่างั้นเพราะฉะนั้นท่านที่บรรลุพระนิพพาน ขันธ์ของท่านไม่เหมือนอย่างของเราหรอกนะนั่นไปอย่างนั้น ก็เรียกว่าอ่อนการศึกษา และก็ใช้คำว่าขันธวิมุตติคำว่าวิมุตติในที่นี้หมายความว่ายอดเยี่ยมไปโน่น พ้นจากการนับว่าเป็นขันธ์โดยประการทั้งปวง ขณะที่ขันธ์เป็นไปเนื่องโดยปัจจัยนะฮะ มีปัจจัยก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ต้องถึงความดับไปแต่พระนิพพานหาได้มีเหตุมีปัจจัย ทำให้เกิดขึ้นใหม่ไม่ต้องอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นเลย มีอยู่โดยที่ไม่มีการเกิดเพราะฉะนั้นเมื่อไม่เกิดก็ไม่ดับ เขาเรียกว่าอมตะธรรมนี่ ความสุขอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าพระนิพพาน ที่กล่าวว่าพระนิพพานเป็นสุขก็เพราะว่าเป็นธรรมที่ดับทุกข์นั่นเอง ดับทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงก็ได้โวหารว่าสุข เอาละต่อนะครับ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้าข้อที่กล่าวมานี้หาชื่อว่ารัชสุขไม่ ข้อที่ว่านี้เป็นเพียงการกระทำอันเป็นส่วนเบื้องต้นแห่งการแสวงหาราชสุขสุขในการครองราชสมบัติกว่าจะได้มานะ ก็เรียกว่าต้องเหน็ดเหนื่อยปราบปรามหัวเมืองที่ก่อกำเริบที่ไม่ยอมสวามิภักดิ์ด้วย จัดการกับเรื่องนี้เสร็จสรรพอย่างลำบากลำบนนั่นแหละถึงจะ ได้การอภิเษกครองราชสมบัติเป็นพระราชา พอได้ครองราชสมบัติเป็นพระราชาแล้ว ราชสมบัตินั้นนะเป็น ของ เป็นสุข ที่เจือด้วยทุกข์หรือยังไง ก็ต้องตอบว่าไม่ได้เจือด้วยทุกข์ไอ้ที่มีทุกข์น่ะมันเป็นการกระทำเพื่อการได้มาซึ่งราชสมบัติซึ่งเป็นส่วนเบื้องต้น อันนั้นต่างหากตัว ราชสมบัติเองนั่นนะไม่ได้เป็นทุกข์อะไรเลย พระคุณเจ้านาคเสนพวกพระราชาครั้งแสวงหาราชสมบัติได้แล้วก็ได้ ทรงเสวยราชสุขพระคุณเจ้านาคเสนราชสุขไม่เจือด้วยทุกข์ตามที่กล่าวมานี้หรอก ราชสุขเป็นอย่างหนึ่งทุกข์เป็นอีกอย่างหนึ่ง พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน พระนิพพานเป็นสุขโดยส่วนเดียวหาเจือด้วยทุกข์ไม่ แต่ว่าบุคคลเราใด เราได้แสวงหาพระนิพพานบุคคลเหล่านั้นมีอันต้องทำกายและจิตให้ร้อนรุ่ม ถึงยังไงยังไงนะครับ จะเป็นสุขาปฏิปทา ก็ตาม ก็ยังมีเรื่องต้อง จัดการขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องที่ฝืนจิตใจ เป็นเรื่องที่ฝืนกระแสกิเลส นั่นก็คือความสำรวมกายสำรวมวาจา ผู้นี้จะเป็นสุขาปฏิปทาหรือทุกขาปฏิปทาต้องมีความสำรวมเสมอเหมือนกันจึงจะบรรลุธรรมได้ เพราะความสำรวมเป็นศีลแต่ต้องมีตั้งแต่เบื้องต้น ต้องข่มอินทรีย์ฝึกอินทรีย์ไม่ใช่ใช้ สายตาสายหูไปตามความพอใจนึกจะดูก็ดูนึกจะฟังก็ฟัง อย่างนี้เป็นต้น ในที่นี้ท่านก็สงเคราะห์ก็ด้วยสุข แต่ ที่เรียกว่าสุขาปฏิปทาทันธาปัญญานั้นนะ พูดไปถึงตัวปฏิปทาคือเวลาเจริญกรรมฐานนั้นโดยตรง ถ้าต้องอาศัยปัจจัยอย่างอื่นประกอบกันมาก ก็เรียกว่าทุกขาปฏิปทาไป อาศัยพอประมาณ ก็บรรลุได้อย่างนี้ก็เรียกว่าสุขาปฏิปทาไป ต้องกำหนดการยืนการเดินการนั่งการนอนและอาหาร คำว่าต้องกำหนดการยืนการเดินการนั่งการนอนเนี่ยกำหนด การใช้อิริยาบถ สมควรยืนจึงยืนสมควรนั่งจึงนั่ง อย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่ากำหนด การยืนการเดินเป็นต้นนะ รวมทั้งอาหาร ว่าเราจะ รับประทานอาหารเพียงเพื่อกำจัด ทุกขเวทนาคือความหิว ไม่ยังเวทนาอื่นคืออิ่มซะจนอึดอัด ให้เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เรียกว่ากำหนดอาหาร ต้องกำจัดความโงกง่วงไม่ใช่เอาแต่ ปล่อยให้ความโงกง่วงมันครอบงำอยู่อย่างนั้น เวลาเกิดความโง่ง่วงขึ้นมาความโง่ง่วงนี่ ทำให้กาย และจิตหนักอึ้งไปหมดเฉพาะจิตก็ไม่เดินดำเนินไปในปฏิปทา กล่าวคือเป็นไปในกรรมฐานคอยจะถอนออกจากกรรมฐานอยู่เรื่อย เรียกว่าเป็นอุปสรรคต่อความเพียรเสียเหลือเกิน เพราะฉะนั้นต้องมีอุบายกำจัดความโงกง่วง ถ้าเปลี่ยนอิริยาบถหายง่วงได้ก็ต้องเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนแล้วยังไม่หายง่วงอีกนะก็ต้องเบิ่งตามองไปในที่โล่ง ถ้าเบิ่งตามองไปที่โล่งแล้วก็อย่างนั้นยังง่วงอยู่อย่างนั้น ท่านก็บอกว่าหา อะไรโยนเข้าไปในหูปั่นนะสมัยนี้สบายไปมีคัตตันบัตรพกติดตัวไป หรือไม่ก็ นะเอามือเย็นๆถ้า ให้ดีก็ ไปจุ่มน้ำซะหน่อยลูบหน้าลูบตามเนื้อตามตัวอย่างนี้เป็นต้นอุบายนั้นอุบายนี้ไม่สำเร็จคราวนี้ก็ต้องล้มตัวลงนอน เพราะ ถ้าเราพยายามถึงขนาดแล้วนั้นแล้วยังง่วงอีกก็แสดงว่าร่างกายต้องการพักผ่อนจริงๆแล้วก็หลับไป แต่มีความหมายใจเอาไว้ว่าจะลุกขึ้น ไม่ใช่หลับเรื่อยเปื่อย คำว่าหมายใจเอาไว้จะว่าจะลุกขึ้นนะคือว่า เราจะไม่นอนเรื่อยเปื่อยเรื่อยติดต่อกันไปนั่นเองนะแต่เราจะต้องลุกแต่เราลุกเวลาไหน นะถ้ามีความตั้งใจพอถึงเวลา มันก็จะนอนไม่เรื่อยเปื่อยไปเองเลย นะครับพอสมควรหาย แก่การพักผ่อนแล้วก็จะลุกขึ้นมาเอง แต่บางคนปล่อยเลยนะครับพอล้มตัวลงนอนมันจะตื่นเวลาไหนหรือไม่ตื่นช่างมัน <laughs> ปล่อยไปเลยอย่างนี้ไม่ได้ ก็เรียกว่าต้องมีอุฏฐานสัญญา ความสำคัญว่าเราจะลุกขึ้น ต้องบังคับอายตนะบังคับอายตนะก็บังคับตาบังคับหูไม่ใช่ตาหูพล่านไปด้วยอำนาจของความไม่สำรวม เชื่อไหมครับคนเข้ากรรมฐานนะหูตานะซอกแซกมากกว่าคนไม่เข้าเสียอีกนะ มันพิลึกจริงๆคนนั้นนะก็ไปเวลาเขา ก็สร้างกุฏิของเขาไว้ที่สำนักแห่งหนึ่ง เอาไว้ ครึ้มขึ้นมาก็ไปพักผ่อนซะทีไม่ค่อยเข้ากรรมฐานนะแต่ถ้าเข้าก็เข้าที่นี่ แล้วแกก็ไปอยู่ของแก ช่วยเขาทำครัวมั่งอะไรมั่ง ไม่ไอ้รอบๆกุฏิหรือว่าเรือนที่แกสร้างที่แกเข้าไปอาศัยอยู่แกไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่พอแกเข้ากรรมฐานเท่านั้น นะแกออกมา บอกกับทางโรงครัวรีบไป เก็บลูกน้อยหนาจ้ะมันมีอยู่21ลูกมันสุกแล้ว8ลูก นั่นยังอ่อนอยู่ยังไม่สุกอะไรนะอุ้ยมองแต่ละเอียดไปหมดเลย อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่มีการข่มอายตนะอะไรซะเลย ปล่อยพล่านนะ รู้ไปหมดนะครับ ว่าใครเดินผ่านตรงนี้เวลาไหน ยังไง เขาเอาปิ่นโต ผ่านไปทางนี้ไปส่งที่กุฏิไหนอุตส่าห์ยังรู้ แปลกดี ถามว่าแล้วถามเด็กมัน จะได้รู้อย่างนี้ว่าไปส่งกุฏิไหนโอ้ย ไม่ต้องถามไม่หรอก ก็ตรงไปกุฏินั้นอ่ะมองตามไปนั่นน่ะ มันก็เป็นไรไปแล้วเราก็มองตามเราก็ไม่ได้ อะไรนักหนาอะไรมันก็เห็นอยู่แล้ว รู้ไปหมด ต้องสละทั้งกายทั้งชีวิตคำว่าสละทั้งกายทั้งชีวิตก็คือมอบชีวิตให้กับกรรมฐานหรือธรรมะนั่นเอง ต่อให้ เนื้อเหือดเลือดแห้งเหลือแต่เอ็นหนังกระดูก เราก็จะไม่ ทอดทิ้งความเพียร ครั้นแสวงหาพระนิพพานด้วยความลำบากแล้วจึงได้เสวยพระนิพพานอันเป็นสุขโดยส่วนเดียว คำว่าเสวยก็คือว่าได้กระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์นั่นเอง ดุจพระราชากำจัดข้าศึกได้แล้วก็ได้เสวยราชสุขฉะนั้น ขอถวายพระพรพระนิพพานเป็นสุขโดยส่วนเดียวไม่เจือด้วยทุกข์พระนิพพานก็เป็นอย่างหนึ่งทุกข์ก็เป็นอย่างหนึ่งดังกล่าวมานี้ ขอถวายพระพรขอพระองค์จงทรงสดับเหตุผลที่ว่าพระนิพพานเป็นสุขโดยส่วนเดียวไม่เจือด้วยทุกข์ พระนิพพานเป็นอย่างหนึ่งทุกข์เป็นอย่างหนึ่งที่ยิ่งกว่าแม้อีกอย่างหนึ่งเถิด ยังมีอีกเหตุผลหนึ่ง ขอถวายพระพรชื่อว่าศิลปะสุขสุขในงานศิลปะ แห่งพวกอาจารย์ทั้งหลายผู้มีวิชาศิลปะมีอยู่หรือ คือว่างานศิลปะเป็นงานที่สร้างความสุขความบันเทิง ความ ชุ่มชื่นจิตนะ พอศิลปะ ของใครสำเร็จลงไปแล้วนะครับคนนั้นได้แต่ชื่นชมกับผลงานของตน พระเจ้ามิลินใช่ศิลปะสุขแห่งพระอาจารย์ทั้งหลายผู้มีวิชาศิลปะมีอยู่พระคุณเจ้า พระนาคเสนขอถวายพระพรศิลปะสุขนั้นเป็นสุขที่เจือด้วยทุกข์หรือ พระเจ้ามิลินหามิได้พระคุณเจ้า พระนาคเสนขอถวายพระพรเพราะเหตุอะไรพวกอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นจึงทำกายเดือดร้อน ด้วยการกราบไหว้การรุกรับอาจารย์ด้วยการตักน้ำกวาด การกวาดถูเรือนการคอยมอบไม้ชำระฟันน้ำล้างหน้าก็ไปให้อาจารย์ ก่อนหน้าที่ตัวเองเป็นอาจารย์ศิลปะก็ต้องเป็นลูกศิษย์เข้ามาก่อน จึงจะเข้าไปเรียนวิชาศิลปะและในที่สุดก็สำเร็จมาได้ตามลำดับ ทีนี้ปรากฏว่าในตอนที่ไปเป็นลูกศิษย์ขอ เรียนต่ออาจารย์ก็ต้องมีวัตรปฏิบัติที่ควรทำมาก นั่นก็คือว่าลุกแต่เช้าก่อนหน้าที่อาจารย์ท่านจะลุกขึ้น เตรียมไม้ ชำระฟันไม้ล้างหน้าเอาไว้ท่าน สมัยก่อนนะไม่ได้สะดวกสบายอย่างนี้หรอกแม้แต่การแปรงฟัน ก็จะใช้ ไอ้ที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติคือกิ่งข่อย มาทำสองแบบ กิ่งหนึ่งนะตัดเป็นท่อนสั้นๆไอ้ท่อนหนึ่งก็ทุบปลายให้แหลก เอาไว้สี อีก ท่อนหนึ่งชิ้นหนึ่งก็เหลาให้แหลมเอาไว้ชำระตามซอกฟันนี่เป็นอย่างนี้ ต้องตัดต้องเตรียมทำไว้ให้อาจารย์นะ อันนี้ต้องตื่นก่อนไม่ใช่อาจารย์ตื่นตั้งนานแล้วตัวเองยังคลอกอยู่ในที่นอน <laughs> ต้องฝืนจิตใจทำ โงกง่วงยังไงเหนื่อยยังไงก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้ ก็ไม่อาจที่จะ งดเว้นการกระทำอย่างนี้ได้ เสร็จแล้วก็มาถูเรือน เช็ดพื้น อะไรอะไรที่ควรทำให้ท่านต้องทำ ตลอดจนระบมเท้านะก็คือว่านวดเท้าให้อาจารย์นั่นแหละถ้าหากว่าอาจารย์ท่านเมื่อยเท้าเพราะเมื่อก่อนในสมัย จะไปไหนมาไหนก็ล้วนแต่ เดินไป เพราะฉะนั้น กิจของศิษย์จึงมีอยู่บางคนสงสัยทำไมอันนี้ต้องว่าท่านว่าไว้เสมอคือนวดเท้าให้อาจารย์ สมัยก่อนเอาแต่เดินปวดเมื่อยก็ต้องนวดให้ท่าน ต้องละวางความคิดของตนนี่ก็หมายความว่าฉันคิดของฉันอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องสำเนียกอาจารย์ก่อนท่านจะคิดยังไง ไม่ใช่ทำอะไรตามลำพังความคิดของตนไปหมด เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่าคอยคล้อยตามความคิดของผู้อื่นผู้อื่นในที่นี้ก็คืออาจารย์ตนนั่นแหละ ด้วยการนอนที่เป็นทุกข์คำว่าด้วยการนอนที่เป็นทุกข์ก็คือว่าบางทีถึงเวลานอนก็ยังไม่อาจจะล้มตัวลงนอนได้เพราะท่านอาจารย์ท่านยังมีกิจ บางอย่างทำอยู่ท่านยังไม่นอน ก็ต้องคอยนอนทีหลัง พูดง่ายๆไม่อาจจะนอนตอนไหนตามอำเภอใจความสบายใจของตนได้ ด้วยอาหารที่ไม่เหมาะสมเล่า พูดง่ายๆว่าอาหารหวานคาว ก็ต้องแล้วแต่อาจารย์ เพราะว่า ได้ของที่เหลือจากอาจารย์มา อันนี้เป็นเรื่องของศิษย์กับอาจารย์ในสมัยโบราณ อาจารย์ผู้สอนนะไม่ได้คิดค่าตอบแทนอะไรอย่างอื่นเลยนะ เป็นเงินเป็นทองแล้วเป็น วัตถุข้าวของ ที่จะเอามาแลกเปลี่ยนนะไม่มี ได้แต่มอบวิชาศิลปะให้ด้วย กรุณา เมื่อเป็นเช่นนี้ศิษย์ก็ต้องกระทำตอบแทนต่ออาจารย์ ให้เหมาะสมให้กับท่านมี การเป็นการอยู่ที่สะดวก เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วท่านเมตตาก็จะเต็มอกเต็มใจในอันที่จะ มอบงานศิลปะให้ได้ศึกษา ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนข้อที่ว่ามานี้ไม่ชื่อว่าเป็นศิลปะสุขหรอก ที่ว่านี้มานี้เป็นเพียงการกระทำอันเป็นส่วนเบื้องต้นแห่งการแสวงหาศิลปะสุข พระคุณเจ้านาคเสนพวกอาจารย์ทั้งหลายครั้นแสวงหาวิชาศิลปะ ได้ด้วยความลำบากแล้วก็ย่อมได้เสวยศิลปะสุข พระคุณเจ้านาคเสนศิลปะสุขไม่ได้เจือด้วยทุกข์ตามที่กล่าวมานี้หรอกศิลปะสุขนั้นเป็นอย่างหนึ่งทุกข์เป็นอีกอย่างหนึ่งพอสำเร็จการศึกษาศิลปะไปประกอบอาชีพ คืองานศิลปะของตน ทำงานศิลปะขึ้นมาแต่ละอย่างก็มีแต่ว่าจะชื่นชมบันเทิง ความสุขรวมทั้ง ไอ้ค่าจ้างรางวี่รางวัลที่ตัวเองประกอบงานศิลปะไอ้ส่วนนี้มันมีความเป็นความสุข แต่กว่าจะสุขได้ ก็ลำบากลำบน คำว่าศิลปะ อย่าไปเข้าใจว่าจะต้องเป็นประติมากรรมจิตรกรรมอะไรทำนองนั้นนะ การงานทุกอย่างเป็นศิลปะได้ทั้งนั้นนะถ้าทำด้วยความใส่ใจ ให้งานนั้นออกมาประณีตเหมาะสมแก่การใช้สอยทุกอย่าง สมมุติว่า ปั้นหม้อ เผาเสร็จแล้วก็เอาไปขายที่ตลาด จะเป็นงานศิลปะก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะ ถ้าไม่เป็นงานศิลปะนั่นก็หมายความว่าเขาเอาไปใช้ไม่สะดวกเลย ตนเองบอกอันนี้เป็นหม้อหุงข้าว แต่พอเขาไปใช้หุงข้าวก็จริงๆข้าวไม่สุกบ้างอะไรต่ออะไร <laughs> เปลืองถ่านมากมาย พอโหมร้อนไปหน่อยข้าวก็ ร้อนเร็วล้นออกมาเร็วทั้ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องทำให้เหมาะเจาะเหมาะสม อย่างนี้เขาเรียกว่าประณีต นี่แหละถึงจะเป็นงานศิลปะ เพราะฉะนั้น ช่างหม้อ จึงไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในอาชีพ ในสมัยก่อนในสมัยพระพุทธเจ้า มีการพูดถึงช่างหม้อเอาไว้เยอะแยะมากมายหลายสูตร นะบางสูตรก็กล่าวถึงช่างหม้อผู้มีชื่อเสียง สำหรับพระก็เป็นช่างทำบาตรสมัยก่อนก็มีการทำบาตรดินด้วยนะมีช่างหม้อคนหนึ่งทำศิลปะบาตรดินได้ยอดเยี่ยมมากภิกษุทั้งหลายใช้สอยสะดวก และก็ไม่แตกง่าย เหมาะแก่การใช้งานกระชับไม้กระชับมือในเวลาที่ถือบาตรเที่ยวแสวงหาภิกษาไปตาม ระแวกบ้าน พอก็ทำได้ดีอย่างนี้ เขาประวารณาเอาไว้ด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนที่นับถือพุทธศาสนา พระก็ไปถือว่าได้เขาประวารณาเอาไว้ท่านก็ไปขอให้เขาทำ นะรูปทำให้รูปนี้เสร็จรูปอื่นก็มา บางทีก็มาพร้อมๆกันปรากฏว่าช่างหม้อผู้นี้ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะทำขาย ครอบครัวก็เดือดร้อน พระที่มักน้อยสันโดษรู้เข้าท่านก็ตำหนิติเตียนว่าทำไมทำอย่างนี้ ความเรื่องนี้ก็เลยทราบไปถึงพระพุทธสำนักพระพุทธเจ้าก็รับสั่งให้ประชุมสงฆ์ ตำหนิติเตียนพระที่มีความประพฤติเบียดเบียนคนอื่น ครั้งนั้นก็บัญญัติสิกขาบท นะห้าม การกระทำอย่างนี้ไว้ผู้ใดทำก็ต้องอาบัติ นะครับอย่างนี้นะ ก็แสดงว่า บรรดาช่างหม้อทั้งหลายไม่ใช่ว่าจะประกอบงานศิลปะได้กันไปเท่ทุกคน ไม่ใช่เสร็จแล้วก็เป็นศิลปะเหมือนกันหมดบางทีก็เป็นบางทีก็ไม่เป็น นะบางคนก็สามารถสร้างสรรค์งานศิลปะได้ บางคนเรียนมาทางศิลปะไม่อาจจะสร้างสรรค์ได้ นะเป็นอย่างนี้ มันเหมือนกับผมเรียน ทางสถาปัตย์มา ต่อให้จบรับปริญญามาแต่ว่า หาความเป็นสถาปนิกไม่ได้ผมยอมรับ คือมันไม่ถึงเข้าไม่ถึง ได้แต่ทำงานก่อสร้าง มีแต่แบบแล้วก็สร้างเป็นตึกขึ้นมาแค่นั้นก็ไม่เรียกว่างานสถาปัตยกรรม เมื่อไม่ได้สร้างงานสถาปัตยกรรมแล้วจะเรียกว่าสถาปนิกได้ยังไง เพราะฉะนั้นการที่เลิกอาชีพนี้เสีย มาบรรยายธรรมจึงถูกต้องเลย <laughs> ไปเที่ยวออกแบบสร้างตึกให้รกบ้านรกเมืองไปทำไม เป็นวิชาที่เข้าถึงยากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้หมายความว่าใครจบปริญญาแล้วคนนั้นเป็นสถาปนิกจริงโดยไอ้อะไรนะ โดยสภาวะทำนองนั้น <laughs> ได้แต่บัญญัติชื่อไปอย่างนี้ว่าสถาปนิก นี่อย่างนี้นะครับ ศิลปะแขนงอื่นก็ทำนองเดียวกัน ไม่ใช่จบมาอย่างจบทางศิลปากรมาคณะจิตรกรรมอะไรต่ออะไรนะครับ บอกเขาว่าเป็นงานจิตรกรรม แต่จริงๆมันเป็นเพียงหัตถกรรมนะคืออาศัยความชำนาญแห่งมือผู้เขียนไป ให้เหมือนธรรมชาติที่สุด เขียนไปแหม ค่อยๆทาระบายสีสันสวยงาม แต่มันไม่ใช่งานจิตรกรรมจิตรกรรมมันต้องออกมาจากจิต อันนี้มันอาศัยความ ชำนาญแห่งมือยังไงยังไงมันไม่ใช่จิตรกรรมมันเป็นหัตถกรรม <laughs> ถ้าหากว่าเหมือนเปรียบอย่างนั้นนะทำไมไม่ไปถ่ายรูปให้มันรู้แล้วรู้รอด <laughs> มันจะเหมือนกว่าด้วยอีก อย่างนี้เป็นต้นนะ
อาจารย์คะ อยากให้อาจารย์นิยามว่าถ้าเป็นสถาปัตย์ที่แท้จริงนี้ งานต้องออกมาเป็นยังไงอาจารย์ถึงว่า
อ๋อมันมีชีวิตชีวามันมีการเคลื่อนไหว เช่นทุ่งหญ้านะลมกำลังพัด สะบัดไหวถ้าเป็นงานหัตถกรรมนะก็คือว่าหญ้าแข็งดู มันไม่มีความรู้ เห็นว่าหญ้านะมันเคลื่อนไหว แต่คนที่เขา เข้าถึงศิลปะนะ ทั้งที่เป็นภาพวาดแต่รู้สึกว่ามันไหวมันก็ถูกกำลังถูกลมทำให้ไหวไปมา อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเข้าถึงอย่างนี้เป็นต้น
เขาหมายถึงงานสถาปัตย์
นะ
งานสถาปัตย์
สถาปัตย์นะ
เขาถามถึงงานสถาปัตย์ที่แท้
อ๋อพูดถึงงานสถาปัตย์เหรออ๋อนึกว่าจิตรกรรมก็กำลังพูดจิตรกรรมติดพันอยู่
สงสัยอาจารย์พูดทุกครั้งว่าอาจารย์ไม่เข้าถึงอยากให้อาจารย์นิยามว่ามันยังไง
มันพูดกันระยะเวลาเพียงแค่นี้ไม่ได้ ถ้าหากว่าผมพูดได้ผมเข้าถึงผมก็จะดีไปแล้วสินะครับ รู้แต่ว่าพอออกมาแล้วนะครับมาวางตั้งให้เห็นอยู่ด้วยกันสร้างขึ้นมาด้วยกัน รู้นี่มันแค่งานก่อสร้างอันนี้เป็นงานสถาปัตยกรรมคือเห็นแล้วมันประทับใจ เข้าไปก็อย่างนั้นแหละ มันมีการรังสรรค์ประโยชน์ใช้สอยได้เหมาะเจาะไปหมดเลยจะเป็นโรงพยาบาลหรือสำนักงานอะไรสักแห่งหรือแม่บ้านพักอาศัย คนละบรรยากาศแต่ปรากฏว่าไอ้ที่ออกแบบและสร้างขึ้นมาจะเป็นโรงพยาบาลก็ได้ นะเป็นที่ทำงานก็ได้เป็นบ้านก็ได้ไม่เห็นมันจะต่างกัน คือมุดหัวก็ไปนอนได้ไปนั่งได้ ใช้อิริยาบถไม่ถูกแดดถูกฝนได้เท่านั้นเองเป็นอย่างนี้นะครับเป็นกล่องเจาะหน้าต่าง <laughs> เดี๋ยวจะมากไปนะครับ พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันพระนิพพานเป็นสุขโดยส่วนเดียวไม่เจือด้วยทุกข์ แต่ว่าบุคคลเหล่าใดแสวงหาพระนิพพานบุคคลเหล่านั้นต้องทำกายและจิตให้ร้อนรุ่ม พูดง่ายๆว่ากายก็ไม่ได้สบายสบายบันเทิงรื่นรมในอารมณ์ทั้งหลาย จิตก็เหมือนกันเพราะว่าจะต้อง ไม่ปล่อยไปตามกระแสกิเลส มีความสังรวมเป็นต้นคอยควบคุม ต้องกำหนดการยืนการเดินการนั่งการนอนและอาหารต้องกำจัดความโงกง่วง ต้องบังคับอายตนะต้องสละทั้งกายและทั้งชีวิตผมชอบไอ้ตรงต้องกำจัดความโงกง่วงที่สุดเพราะมันเคยตัว พอง่วงกินข้าวเสร็จง่วงเอาสักงีบดีกว่า <laughs> เป็นอย่างนี้เรื่อยเลย <laughs> ได้อย่างนี้นะครับอยู่บ้านเอาสักงีบ ที่จริงไม่จำเป็นเลยนะ นั่นตามใจตัวแท้ๆเพราะว่าที่เกิดง่วงขึ้นมาไม่ได้อดนอนนะ มันกินไปใหม่ๆนะมันยังสลึมสลืออยู่กับ อะไรนะไอ อาหารไอ้วัตถุที่ตกไปถึงท้องก็เท่านั้นเอง โดยเฉพาะ อาหารหวานคาวที่มีอร่อยอร่อยมีรสชาติอร่อยอร่อยเป็นพิเศษกินมาก โอ้อย่างนี้ก็เรียก ไอ้ความโงกง่วงดีนะแล้วก็ตามใจเลยทีนี้เอาสังหยิบซะนะ <laughs> แต่ว่าคนปฏิบัติเพื่อพระนิพพานจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ต้องบังคับอายตนะต้องสละทั้งกายทั้งชีวิตครั้นแสวงหาพระนิพพานได้ด้วยความยากลำบากแล้ว จึงได้เสวยพระนิพพานอันเป็นสุขโดยส่วนเดียว คือสามารถจะถึงพระนิพพานกระทำพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้นั่นเอง ดุจพวกอาจารย์ได้เสวยศิลปะสุขฉะนั้นขอถวายพระพรพระนิพพานชื่อว่าเป็นสุขโดยส่วนเดียวไม่เจือด้วยทุกข์ พระนิพพานเป็นอย่างหนึ่งทุกข์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งดังกล่าวมานี้ พระเจ้ามิลินดีจริงพระคุณเจ้านาคเสนข้าพเจ้าขอยอมรับคำตามที่ท่านกล่าวมากระนี้นี้ จบนะลงเอยตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าปัญหานี้ อุปมาเยอะแยะมากมาย นะล้วนแต่น่าฟังทั้งนั้นที่ท่านจะชี้ให้เห็น อานุภาพของพระนิพพาน คุณค่าของพระนิพพานความประเสริฐความน่า กราบหน้าไหว้หน้านับถือหน้าบูชาของพระนิพพานท่านจึงยกอุปมาให้เห็น นะในทนอง ยกย่องว่ามีแต่สุขนะไม่มีทุกข์ จบเอกันตสุขานิพพานปัญหาที่9นะพอดีหมดเวลาพักกันสัก10 นาที15 นาทีตามอัธยา